ความยืดหยุ่นของโพลีเมอร์
วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองเรื่อง ความยืดหยุ่นของโพลิเมอร์ค่ะ สมาชิกมีดังนี้
ดิฉันนางสาวฐิตินาถ วิชาสารค่ะ
ดิฉันนางสาวสุวนันท์ สุวรรณมงคลค่ะ
ดิฉันนางสาวอำคา ดีกันค่ะ
และดิฉันนางสาวอรนนท์สกุลพลค่ะ
อุปกรณ์ในการทดลอง
อุปกรณ์ในการทดลองนะคะ หนึ่ง ถุงพลาสติก สอง น้ำ และ สาม ดินสอค่ะ
ขั้นตอนในการทดลอง ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะใส่น้ำลงไปในถุงพลาสติกค่ะ ขั้นตอนที่สอง เราจะนำดินสอเจาะลงไปที่ถุงน้ำ จะเห็นได้ชัดว่าน้ำไม่ไหลออกจากถุงเลยค่ะ สรุปผลการทดลอง ถุงพลาสติกทำขึ้นจากโมเลกุลที่เกาะเกี่ยวเป็นสายโซ่ยาวที่เรียกว่าโพลิเมอร์ ทำให้มีคุณสมบัติยืดตัวได้มาก ปลายดินสอแหลมจะเลื่อนผ่านเส้นหรือเกลียวโมเลกุลที่เกาะเกี่ยวกันไว้ โดยไม่ทำให้ถุงทั้งใบขาดออกจากกัน สายโซ่ยาวของโมเลกุลที่เรียกว่าโพลิเมอร์นั้นจะปิดผนึกรอบๆแท่งดินสอ เพื่อป้องกันการรั่วไหลของน้ำค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ